เลยเวลาแล้วลูกครูจะเริ่มแล้วนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ตอบสลามด้วยลูก
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอเคนะ คือวันนี้เนี่ย เป็นวันที่เราจะต้องมาสรุปกันก็คือต้องทดสอบนะต้องทดสอบ โดยการออกข้อสอบแล้วก็ครูจะ ส่งข้อสอบไปทางไลน์ ทาง Messenger นะฮะให้ดู โดยวิธีการส่งข้อสอบไปนะลูก แล้วก็เดี๋ยวลูกจะต้อง ตอบข้อสอบนะตอบข้อสอบโดยเอาข้อสอบที่ครูส่งไปเนี่ย มาติ๊กนะมาติ๊ก แต่ว่าลูกจะต้องลงชื่อด้วยเขียนชื่อตัวเองพิมพ์ชื่อส่งมานะ ตามตัวอย่างที่ครูให้ไปนะหลังจากนี้ ครูขอ อนุญาตนะ เช็คชื่อนักเรียนที่เข้าห้องสอบวันนี้ด้วยนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนรายงานตัวนะฮะรายงานตัวเป็นทีละคนนะครับเชิญครับ
เด็กหญิงฮานาเดียมะฮัมมัดค่ะ
ต่อไปลูกใครต่อ
เด็กหญิง นีนามาค่ะ
ต่อไป
เด็กหญิงศิรินดา ดือเรซอค่ะ
ต่อไป
เด็กหญิงสามค่ะ
ต่อไป
เด็กหญิงสามค่ะ
โอเคนุริยะสามโอเคต่อไปมีไหม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะโอเค นะตอนนี้นักเรียนเข้าห้องสอบนะแต่ว่า เข้ามาไม่เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสอบ พรุ่งนี้ต่อนะที่เหลือที่ยังไม่สอบนะ เดี๋ยว ครูจะชี้แจงวิธีการสอบนะก็คือเดี๋ยวครูจะส่งข้อสอบไป ในห้องเป็นกระดาษนะเป็นกระดาษ ข้อสอบ ทีนี้ วิธีการก็คือ นักเรียนเอาข้อสอบของครูเนี่ยแต่ละฉบับเนี่ย มากด ตอบนะอ่านข้อสอบเสร็จแล้ว เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวเนี่ย เป็นข้อสอบ ปรนัยนะครับปรนัย20 กว่าข้อนะ แล้วก็นักเรียนก็ใช้วิธีการกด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 แล้วก็ เขียนชื่อตัวเองแล้วก็ส่งมาให้ครูนะ โอเคเดี๋ยวครูจะส่งข้อสอบแล้วนะ ครับตอนนี้ครูส่งข้อสอบไปแล้วนะ สี่ฉบับนะ นักเรียนก็ดึงข้อสอบนั้นมาตอบ ยากไหมลูกยากไหมลูก
Dok.
ปายอในที่นี้
Kakak kebal
ปายอในที่นี้
ใช่ ข้อสอบayah ni kebal.
โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
Kalau ยนเลื่อน
คือ
langi-langi.
ข้อสอบก็ไม่ได้ยากแต่ว่าวิธีทำน่ะมันยาก
เลื่อนกี่ก็สิ Boleh lista. ดูค่ะ
ถามซิรินดาเขาทำยังไงเมื่อกี้ที่เขากากบาทเป็นอ่ะ
ภาพในข้อใดแสดงวิธีจับแก้วน้ำได้ถูกต้อง Kenapa?
ไม่ชัดเหรอลูก
บริการ
ข้อไหนไม่เข้าใจถามลูกครูจะอ่าน
ปลากระป๋อง
เอ้ยปลากระป๋องอ่ะ
อีลอง
<laughs> ปลากระป๋องอ่ะ
เยอะปลากระป๋อง โอเค
แสดงว่าตอนนี้ลูกอยู่ในข้อที่ 10แล้วใช่ไหม
เผ็ดแต่ว่าโอเคเบาโด มันยัดตัว
ก็ไม่เป็นไรก็อ่านไปเรื่อยๆลูกเวลายังมีเยอะ อ่านไปเรื่อยๆลูก
Tadi udah hau kau no so. Jadi besar.
เอ๋ ข้อไหนลูกที่มายาลูกข้อไหนลูก
ด้านใด ธนาคารใช้ประกอบธุรกิจด้านใด
ธนาคารทำธุรกิจด้านใดลูกการเกษตรไหม
Lupa nama tu.
เอ๋
Bisa? ด้านหน้าครู Wah, lupa nama.
เออ
Mudah
อ๋อตอนนี้ลูกอยู่ข้อที่
แรก
12แล้วใช่ไหม
Gabung sangat kami.
ข้อไหนข้อไหน
ข้อ 13
ข้อ 13เสื้อผ้าสำเร็จรูปเป็นผลผลิตของงานธุรกิจประเภทใด ผ้าสำเร็จรูปเนี่ย พวกที่ทำธุรกิจประเภทใดลูกเรื่องเสื้อผ้าเนี่ย
อุตสาหกรรม
กอไก่ธุรกิจอุตสาหกรรมขอไข่ธุรกิจการเกษตร คอควายธุรกิจการเงิน งองูธุรกิจ การให้บริการ ยากนิดหนึ่งนะ ครับตอนนี้นักเรียนกำลังทำข้อสอบอยู่อ่านโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบอยู่นะฮะทุกคน นะ ทำข้อสอบอยู่ที่บ้านนะครับ ทุกคนทำข้อสอบอยู่ที่บ้าน
หัวไก่ก็เลยวัดลอยอ่ะ
อันนี้ฟังเสียงที่ เด็กกำลังปรึกษาหารืออยู่นะคุยกันได้นะฮะทำข้อสอบแบบนี้คุยกันได้
อาชีพขาย
ดูฟังนักเรียนกำลัง ปรึกษาหารือกัน
อ่านเป็นอันเกี่ยวกับงานใด
นะ
ข้อ
ข้อไหนนะข้อไหนนะลูกข้อไหนลูก
20ค่ะ
ข้อ20ใช่ไหม ข้อ20ข้อใดไม่ใช่อาชีพหัตถกรรม ข้อใดไม่ใช่อาชีพหัตถกรรมหัตถะนี่แปลว่าอะไรลูกหัตถกรรม หัตถกรรมลูกนี่ลูก งานที่ทำด้วยอะไรนะ หัตถกรรม ข้อใดไม่ใช่ลูก นะ ครับ วิชาการงานอาชีพนะโรงเรียน Ban Lada สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1นะครับ วันนี้ ครูได้ นัดนักเรียนเข้ามาสอบในกลุ่ม Messenger นะฮะ โดยใช้วิธีการสร้างกลุ่มขึ้นมานะคือหลังจากที่ ผมได้สอน โดยใช้วิธีการ สอนแบบ online ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการส่งวิดีโอ หรือการบรรยาย หรือการส่ง YouTube ไปให้เด็กเรียนรู้แล้วก็ได้ทำรายงานส่งมา แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ จบหลักสูตรนะในภาคเรียนที่1แล้ว ผมก็เลยต้องออกข้อสอบเพื่อให้เนี่ยเพื่อ การวัดผลประเมินผลนะฮะโดยเอาข้อสอบแบบ ปรนัยนะครับปรนัย20 30 ข้อนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนกำลัง ทำข้อสอบอยู่ วิธีการก็คือผมส่งข้อสอบไปนะฮะ ส่งข้อสอบไปเมื่อเวลา 20:30 น.นะเมื่อกี้ณตอนนี้นักเรียนกำลัง ทำข้อสอบอยู่ของตัวเองนะโดยการดึงข้อสอบไปที่ผมส่งไปเนี่ย ก็ไปเลือกตอบนะโดยวิธีการกดหรือว่ากากบาทนะฮะแล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะส่งข้อสอบมาให้ครูนะครับตอนนี้เรารออยู่นะครับ รอนักเรียนกำลังทำข้อสอบอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้นักเรียน ส่งข้อสอบมานะ ช่วงนี้มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่เด็กทำข้อสอบอยู่นะเด็กก็จะทักมาว่าข้อไหน ที่นักเรียนไม่เข้าใจนะนักเรียนก็จะถามครูก็จะตอบนะอธิบายให้ นะ ครับ จากจำนวนที่นักเรียนเข้าห้องสอบวันนี้ทั้งหมดก็คือ6คนนะครับ วันนี้นักเรียนได้ทำเสร็จแล้ว ประมาณ3คนออกไปแล้วนะครับส่งข้อสอบมาแล้ว ก็เหลืออีก3คนที่กำลังทำอยู่นะครับเนี่ย บางคนออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผม อาจจะต้องรอให้3คนนี้เสร็จนะฮะแล้วก็ส่งพอส่งเสร็จแล้วเด็กก็จะออกจากห้องสอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้นักเรียนก็เหลืออีก1คนนะชื่อฮุสนีนะ กำลังสอบอยู่นะครับ เราใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงนะ แล้วก็ผมก็จะปิด การสอบแล้วนะคือผมจะไปรอที่ ในกลุ่มนะฮะไปรอที่กลุ่มนะว่าใครส่งมาบ้างแล้ว ผมก็จะปิดการสอบก็คือใช้เวลา1ชั่วโมง
นี่ค่ะ
ข้อสอบมี5หน้าลูก30ข้อ เจอหรือยังเจอหรือยัง นะเอางี้ลูกเสร็จหน้าไหนก็ส่งหน้านั้นก่อนนะแล้วก็หน้าที่ยังไม่เสร็จก็ทำไปแล้วก็ค่อยส่งมา คืนนี้นะคืนนี้เลย ส่งทีละแผ่นก็ได้ทีละแผ่นเสร็จแล้วก็ส่งเสร็จแล้วก็ส่งหรือจะส่งทีเดียวก็ได้ลูก นะ
Dah habis lah. Hatta
Habis dah? หมดแล้ว30ข้อใช่ไหมลูก
ค่ะหนู
พอ
ค่ะ
ทำเสร็จแล้ว30ข้อลูกก็กดส่งมาในกลุ่มนะฮะ ส่งมาในกลุ่มลูก พอส่งเสร็จแล้วก็
ส่ง ค่ะ
ครูก็ มีใครอีกที่ยังไม่เสร็จลูก มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้ครูก็ต้องขอขอบคุณลูกนะ ที่ได้เข้าห้องสอบนะแล้วก็ที่เหลือนั้นลูกช่วย แจ้งให้เพื่อนทราบด้วยให้เข้าสอบพรุ่งนี้ก็ได้นัดครูนะนัดครู แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
พรุ่งนี้ครูจะนัดทำใบงานนะใบงานที่ค้างๆอยู่เนี่ย ใบงานตัวไหนตัวไหนครูจะเข้าไปดูนะแล้วก็ครูจะสอนอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าใบงานก็สำคัญลูกเป็นคะแนนเหมือนกันนะคืนนี้ก็เป็นคะแนนนะคืนนี้ก็เป็นคะแนน ที่สอบปลายนะสอบปลายภาคเรียนที่1นะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาคุยในเรื่องของ ชิ้นงานที่ค้างๆอยู่นะ ไม่เข้าใจตรงไหนเรามาคุยกันในห้องโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับคนนี้ สำหรับครูก็ต้องขอบคุณ ทุกคนนะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ โอเค terima kasih, terima kasih ขอบคุณมาก นอนได้แล้วลูก นี่นักเรียนออกไปแล้วนะออกไปแล้ว
ปิดเลยครับ
นุสฟิยะเสร็จแล้วนะ นุสฟิยะออกไปแล้ว เอาได้แล้วโอเคขอบคุณมาก สฟิยะเสร็จแล้วนะเสร็จยัง
แล้ว
โอเคขอบคุณมาก ขอให้โชคดีนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่ะตู <laughs> โอเค บ๊ายบาย ครับสำหรับคืนนี้นะ การสอบปลายภาคเรียนที่1นะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6โรงเรียน Ban Lada นะครับ ผมก็ได้ทำการสอบโดยการเข้า ส่งข้อสอบใน Messenger กลุ่มนะ กลุ่มห้องสอบป.6 นะ ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือได้มีการ ทำข้อสอบและก็มีการถาม โดยการ ครูก็เลยอธิบาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็ได้ส่งข้อสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็จะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ